สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับวันอาทิตย์ที่ 21 พฤษภาคมนะครับ ก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็คงกำลังวุ่นนะครับกับการเล่นตัวเกมZelda Tears of the Kingdom กันอย่างแน่นอนนะครับ ยิ่งถ้าคนที่มีเครื่อง Nintendo Switch อยู่แล้วก็ไม่น่าจะพลาดนะครับกับเกมนี้นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับความร้อนแรงของตัวเกม Zelda ภาค Tears of the Kingdom ตัวนี้กันหน่อยนะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็คงพอจะทราบข่าวคราวเมื่อสัก 4-5 วันที่ผ่านมาแล้วนะครับ ว่าตัวเกมนี้มันร้อนแรงและก็เกินความคาดหมาย จริงๆนะครับจริงๆนะครับ เพราะว่า ตัวยอดขายของตัวเกม Zelda Tears of the Kingdom เนี่ย จำหน่ายเพียงแค่ 3 วันแรกนะครับ หลังจากเปิดตัววันที่ 12 ไปเนี่ยยอดขายก็ทะลุระดับ 10 ล้านชุดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เรียกว่าโอ้โห ระดับ 10 ล้านชุดภายใน 3 วันนะครับ กับตัว เกมในฝั่งคอนโซลนะครับ มันถือว่ามีเกมน้อยมากเลยจริงๆนะครับ ที่จะมีสถิติ ที่เกิดขึ้นได้แบบ ถล่มทลายแบบนี้นะครับ ถล่มทลายแบบนี้นะครับ โดยเฉพาะบนเครื่องเล่นเกม คอนโซลสายพกพาที่หลายๆคนปรามาสกันเลยนะครับ ว่าเฮ้ยเป็นเครื่องเล่นเกมที่ตกยุคไปแล้วกราฟิกโอ้โห run ได้แบบต่ำมากจนมือถือเนี่ยอาจจะแซงไปแล้วนะครับหรือว่าจะเป็นในเรื่องของตัว frame rate นะครับว่าโอ้โหมันแค่เกมแค่ระดับ 30 เฟรมนะครับดีไม่ดีเนี่ยเล่นๆไปเนี่ย frame rate ก็ drop ลงไปต่ำกว่า 30 เฟรมนะครับซึ่ง ข้อเสียต่างๆเหล่านี้ที่โดนโจมตีกันนะครับ มันก็มีออกมาทางสื่อโซเชียลต่างๆ ที่เราได้พบเห็นกันเนี่ยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ เห็นจนแบบชินตานะครับ แต่ว่าตัวเกม Zelda Tears of the Kingdom มันบอกแล้วนะครับว่าไอ้ข้อเสียที่พวกคุณพูดกันทั้งหมดเนี่ยมันมีอยู่ในตัวเกมนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว frame rate นะครับ ที่ได้ไม่เกิน 30 เฟรมนะครับ แล้วก็ frame rate ก็ drop ไปด้วยนะครับ ยิ่งฉากต่อสู้แบบตะลุมตะลุมบอนเนี่ย drop ต่ำลงมากว่า 30 เฟรมแน่นอนนะครับ มันก็ทำให้เห็นว่า มันไม่ใช่ปัญหานะครับ มันไม่ใช่ปัญหานะครับ ถ้าเกมของคุณดีจริงนะครับ มีระบบการเล่นที่ดีจริงนะครับ ต่อให้คุณภาพในการเล่นเนี่ย 30 เฟรมก็ตามนะครับ 30 เฟรมก็ตาม ทางผู้เล่นก็ยังคงที่จะสนับสนุนนะครับกับตัวเกมเหล่านั้นนะครับกับเกมเหล่านั้น ซึ่ง ค่าย Nintendo ก็คงยิ้มแก้มปริกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าหากเอาตัวยอดขายนะครับ 3 วันแรกเนี่ย 10 ล้านชุด ไปเปรียบเทียบกับตัวเวอร์ชั่น ไม่ใช่ตัวเวอร์ชันดิตัวภาคก่อนนะครับ ภาคก่อนหน้านั้นตัว Breath of Wild ที่ออกมาพร้อมกับเครื่อง Nintendo Switch นะครับครั้งวันที่จำหน่ายครั้งแรกก็ถือว่าเป็นอะไรที่ว้าวแล้วนะครับ ตัวยอดขายตัวภาคนั้นอะ Breath of Wild เนี่ยจนมาถึงปัจจุบันนี้นะครับ อยู่ที่ 30 นะครับอยู่ที่ประมาณ 30 ล้านชุดนะครับจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ แต่ตัวเกม Zelda ภาค Tears of the Kingdom เนี่ยแค่ 3 วัน กินตัวยอดเนี่ย หากไปเทียบกับตัวภาคก่อนหน้านั้นเนี่ยไป1ใน 3 แล้วนะครับกับระยะเพียงแค่ 3 วันเพราะมันล่อไป 10 ล้านชุดแล้วนะครับและตอนนี้ก็คิดว่าคงไป 11 12 13 ล้านชุดก๊อปปี้แล้วแน่นอนนะครับ ก็ไม่ต้องบอกว่ามันจะโดนทำลายหรือเปล่านะครับกับตัวยอดขายของตัวเกมตระกูล Zelda นะครับก็น่าจะขึ้นแท่นนะครับขึ้นแท่นเป็นตัวเกมที่มียอดจำหน่ายสูงสุดของตระกูล Zelda ได้อย่างง่ายๆแน่นอนนะครับผมประเมินไว้แบบนั้นเลยนะครับประเมินไว้แบบนั้นเลยหรือนะครับหรือว่าอาจจะถึงขั้นแบบล้มแชมป์เลยนะครับ ล้มแชมป์เก่าเลยก็คือเกมมาริโอนะครับ Mario Kart นะครับภาค8 Deluxe นะครับที่มียอดขายตอนนี้ถ้าจำไม่ผิดเลยยอดขายรวม total ทั้งหมดนะตั้งแต่ที่ตัวเกมออกมาเนี่ย เขาขึ้นเป็นเบอร์1อยู่นะครับของทาง Nintendo ก็คือประมาณ53 ล้านนะครับ53 ล้านชุดนะครับ53 ล้านชุดที่จำหน่ายออกมานะครับซึ่ง ตอนนี้ Zelda วางจำหน่ายเพียงแค่ 3 วัน ทะลุ 10 ล้านไปแล้วนะครับก็เรียกว่าถ้าปีนี้ ยังมีเวลาอีกเยอะนะครับที่จะ ไต่ระดับนะครับไปขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ทำลายสถิติเป็นตัวเกมที่มียอดจำหน่ายสูงสุด ของทาง Nintendo เลยไหมนะครับที่จะล้มแชมป์เก่าอย่างMario Kart นะครับภาค 8 นะครับก็เป็นอะไรที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับว่ามันจะทำได้หรือเปล่ากับตัวเกม Zelda Tears of the Kingdom ภาคนี้นะครับและถ้าเราเอาตัวยอดจำหน่ายของความร้อนแรงของตัวเกม ในฝั่งคอนโซลนะครับลองเอามาเทียบกันหน่อยนะครับว่า เกม Zelda ภาค Tears of the Kingdom เนี่ยมันไปเอาชนะหรือว่าไปทำลายสถิติตัวเกมดังๆอื่นๆได้แล้วหรือไม่นะครับก็เรียกว่ามันล้มเกือบจะทุกเกมแล้วก็ได้นะครับอย่างเช่นถ้าจะไปเทียบกับตัวเกมของค่าย ฝั่ง PlayStation ใช่ไหมฮะฝั่ง PlayStation เอาแบบ Exclusive ของเขาหน่อยเลยแล้วกันนะครับอย่าง Horizon นะครับภาคล่าสุดอย่างตัว Forbidden West ใช่ไหมฮะที่ ตอนเนี้ย นับถึงประมาณ 1 ปีจากวางจำหน่ายไปเนี่ยจำหน่ายไปได้อยู่ที่ 8.3 ล้านชุดเองนะครับ 8.3 ล้านนะครับ 8.3 ล้านในระยะเวลาประมาณ 1 ปีนะครับหลังจากที่ตัวเกมนั้นได้ออกวางจำหน่ายไปใช่ไหมครับออกวางจำหน่ายไปหรือว่าจะเป็นตัวGod of War นะครับ God of War ภาคตัว Ragnarok นะครับ Ragnarok เนี่ย จำหน่ายไปได้อยู่ที่ 11 นะครับ 11 ล้านชุดนะครับ 11 ล้านชุดในช่วง 3 เดือนแรกนะครับก็คือ 3 เดือนเนี่ย God of War Ragnarok เนี่ยโอ้โหทั้งขายแบบดิจิตอลแบบพ่วง bundle โน่น bundle นี่แล้วนะครับ 3 เดือนเนี่ยยังได้อยู่ที่ 11 ล้านชุดเองนะครับ 11 ล้านชุดแต่ Tears of the Kingdom 3 วันขอแค่ 3 วัน ทะลุ 10 ล้านแล้วนะครับเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนเลยนะครับหรือว่าจะเป็นเกมแนว Souls นะครับที่ ฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะครับกับตัวเกม Elden Ring นะครับ Elden Ring นะครับก็ถ้าเราไปดูระยะเวลาของตัวเกมเนี้ย จำหน่ายในช่วงประมาณ 5 สัปดาห์แรกนะครับ 5 สัปดาห์แรกก็คือประมาณเดือนนิดๆนะครับ Elden Ring เนี่ยกวาดยอดขายในตอนนั้นนะครับ ก็เรียกว่าเป็นประวัติการเลยถล่มทลายเลยนะครับ 5 สัปดาห์เนี่ยล่อไป 13 ล้านชุดนะครับ 13 ล้านชุด เรียกว่าโอ้โหทุกคนขึ้นแท่นกันเลยว่าเป็นเกมที่แบบสุดยอดนะครับ ยอดขายระดับนี้นะครับได้ถึง 13 ล้านชุด หรือจะเอาตัวเกมล่าสุดเลยนะครับ ก็อย่างตัวเกม Hogwarts Legacy นะครับที่มียอดขายอยู่ที่ 15 ล้านชุดนะครับ 15 ล้านชุดภายในเดือนแรกที่วางจำหน่ายนะครับ ก็ถือว่าเป็นยอดขายที่ไม่ธรรมดานะครับ ไม่ธรรมดานะครับ ถ้าแตะระดับแบบ 10 ล้านได้เนี่ยโอ้โห ก็ถือว่าประสบความสำเร็จกันแล้วนะครับ ประสบความสำเร็จกันแล้วกับตัวเกม ในสมัยนี้นะครับ แต่เพื่อนๆอย่าลืมว่าตัวเกม Elden Ring นะครับ หรือว่าจะเป็น Hogwarts Legacy กับตัวยอดขายที่ทะลุระดับ 10 ล้านชุดเนี่ย มันเป็นเกมที่ลงหลายๆแพลตฟอร์มนะครับ ไม่ได้โฟกัสอยู่แค่แพลตฟอร์มใดแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับ ลงทั้ง Play 5 Play 4 Xbox Series นะครับ ฝั่ง PC นะครับ มีนะครับ แต่ Zelda Tears of the Kingdom ลงอยู่บนเพียงแค่ Nintendo Switch เพียงแค่เครื่องเดียวนะครับ เพียงแค่เครื่องเล่นเครื่องเดียวนะครับ ดังนั้นมันพอที่จะประเมินได้เลยนะครับว่าที่บอกว่ากลุ่มผู้เล่นเนี่ยฝั่งเกมคอนโซลเนี่ยจะเริ่มถดถอยลงน้อยลงนะครับ น้อยลงจำนวนผู้เล่นจะเริ่มน้อยลง เพราะว่าโดนแพลตฟอร์มอื่นเนี่ยดึงไปใช่ไหมครับดึงผู้เล่นไปหรือว่าเกมเมอร์ที่เริ่มมีอายุที่มากขึ้น ก็ไม่ได้มีเกมเมอร์ที่เป็นรุ่นใหม่ๆ เข้ามาทดแทนใช่ไหมครับ ตัวยอดของผู้เล่นหรือว่าการจำหน่ายตัวซอฟต์แวร์เนี่ยก็อาจจะต้อง ลดน้อยลงไปตามธรรมชาติใช่ไหมครับตามธรรมชาติ แต่ว่าตัวเกม Zelda เนี่ยมันบอกให้เห็นแล้วนะครับว่าเฮ้ย มันไม่ใช่นะครับ ทั้งผู้เล่นหน้าเก่า หรือว่าจะเป็นผู้เล่นหน้าใหม่ก็ตามนะครับ ที่เพิ่งเข้ามาสู่วงการเกมคอนโซลเนี่ยมีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะกลับเข้าสู่วงการได้เสมอนะครับ ได้เสมอถ้าหากมีเกมที่มันดีจริงๆนะครับ ดีจริงๆนะครับ ซึ่งตัวเกม Zelda Tears of the Kingdom มันก็แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่ามันเป็นแบบนั้น และถ้าให้ผมมองเลยนะครับกับการเดินทางของเกม Zelda Tears of the Kingdom เนี่ยโอ้โหมันช่างเป็นเส้นทางที่สวยงามเลยนะครับ ตั้งแต่ ที่ได้วางจำหน่ายไปตั้งแต่วันที่ 12 นะครับกับตัวยอดขายที่ถล่มทลาย แล้วก็กำลังจะทำลายสถิติ ตัวเกมต่างๆเนี่ยอีกมากมายแน่นอนนะครับ แล้วอาจจะไปจบ ช่วงสิ้นปีเลยนะครับ ช่วงสิ้นปีนี้ก็คือการประกาศรางวัล Game of the Year นะครับ ว่าคุณจะได้เป็น เกมที่ดีที่สุดของปีนี้นะครับของปี 2023 ก็ได้เช่นกันนะครับก็ได้เช่นกันนะครับซึ่งมองแล้วโอกาสมันค่อนข้างสูงเลยแหละสูงเลยแหละกับตัวเกมZelda ภาคนี้นะครับภาคนี้แล้วก็อาจจะพอได้รับรางวัล Game of the Year ปุ๊บนะครับผ่านไปได้อีกสัก ประมาณ 1 ไตรมาสหลังจากนั้นประมาณสัก 3 เดือนนะครับก็จะมีข่าวดีก็คือเรื่องของการเปิดตัว เครื่องเล่นเกมคอนโซลของ Nintendo นะครับตัวใหม่นะครับก็อาจจะมีข้อมูลข่าวคราวต่างๆเนี่ยออกมาเปิดเผยให้ เกมเมอร์ได้รับรู้กันนะครับได้รับรู้กันโอ้โหก็มันช่างเป็นแบบไทม์ไลน์ที่แบบ ปิดฉากของตัวเครื่องเล่นเกม Nintendo Switch ได้อย่างแบบสวยงามเลยก็ว่าได้นะครับก็ว่าได้นะครับกับตัวเกม Zelda ภาค Tears of the Kingdom นะครับทั้งๆที่ตัวเกม Zelda ภาคนี้ก็มีปัญหาต่างๆมากมายนะครับก็อย่างที่เพื่อนๆรู้กันนะครับ ว่าตัวข้อมูลตัวเกมเนี่ยโอ้โหมีหลุดออกมาเป็นระยะระยะนะครับหรือว่าถึงขั้นที่ตัวแผ่นเกมเนี่ยหลุดออกมาเลยนะครับหลุดออกมาก่อนจะถึงวันวางจำหน่ายซะด้วยซ้ำนะครับเนี่ยมันก็ตอนแรกอาจจะมองว่าเฮ้ยตัวยอดขายมันอาจจะมีปัญหาหรือเปล่านะครับแต่ก็ทำให้Nintendo มองเห็นแล้วว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ได้กระทบเลยนะครับไม่ได้กระทบกับตัวยอดจำหน่ายตัวเกม Zelda ภาคนี้เลยนะครับภาคนี้เลยยังไงก็ สู้ๆนะครับกับ Nintendo นะครับกับการ ที่จะสร้างผลิตตัวเกมดีๆออกมา สู่อนาคตนะครับแล้วก็จะต้องต่อสู้กับ แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับให้ ตัวเองเนี่ยจะต้องอยู่รอด ไปได้อีกยาวๆนะครับยาวๆนะครับก็ต้องรอดูกันว่าจะมีตัวเกมไหนที่มีสถิติตัวใหม่นะครับกับ 3 วันแรกที่วางจำหน่ายของทาง Nintendo เนี่ยจะทะลุแบบ 10 ล้านเครื่อง ไปได้เลยนะครับหรือว่าเพียงแค่การวางจำหน่ายเพียงแค่วันแรกนะครับวันแรกเท่านั้นนะครับแค่วันแรกทะลุ 10 ล้านเลยนะครับมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับเพราะว่า 3 วันเนี่ย ก็ไม่มีใครคาดคิดนะครับว่ามันจะถึงระดับ 10 ล้านชุดได้เร็วขนาดนี้นะครับส่วนเพื่อนๆนะครับมองว่าตัวเกม Zelda ภาค Tears of the Kingdom เนี่ย มันสมควรแล้วนะครับที่ มียอดขายถล่มทลายแบบนี้เพราะเกมมันดีจริงๆนะครับมันดีจริงๆบนเครื่องเล่นเกม Nintendo Switch แล้วก็มันเหมาะสมที่จะได้เป็นGame of the Year ของปีนี้เข้าไปด้วยอีกนะครับก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมกันได้นะครับหรือว่ามองแล้วเฮ้ยอย่าเพิ่งดีใจไปนะ ยังมีสไปเดอร์แมนภาค 2 ตามมาอีกนะครับหรือว่าอาจจะแบบสุดเซอร์ไพรส์สุดช็อกนะครับกับ Elden Ring นะครับตัว DLC ตัวใหม่ที่จะแบบอัปเกรดอะไรขึ้นมาอีกเยอะแยะมากมายนะครับอาจจะมาแบบตบตอน ใกล้ๆการประกาศเลยก็ได้นะครับอันนี้ก็ มีอะไรให้เซอร์ไพรส์ได้ตลอดนะครับกับวงการวิดีโอเกมนะครับส่วนในครั้งนี้ทางผมเองก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆกันไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
Link! You must find me!